สวัสดีครับ วันนี้พบกับรู้ใจไอทีนะครับ สาระไอทีที่ใช้ได้จริงกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง Bluetooth True Wireless ในงบประมาณ 800 บาทนะครับ ต่ำกว่า 1,000 บาทอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ ผมใช้มา 2-3 ตัวละนะครับ หูฟังแบรนด์ที่มารีวิวตัวนี้ก็คือ soundpeats Clear นะครับ หูฟังแบรนด์ soundpeats Clear นะครับ ก็เป็นหูฟังที่หลาย ๆ คนนักเล่นหูฟังนะครับ ในงบประมาณราคาประหยัดรวมถึงใน rate สักประมาณไม่เกิน 3ถึง4,000เนี่ยรู้จักกันดีนะครับ ก็มีหลายซีรีส์ตั้งแต่รุ่นสูง ยันรุ่นเริ่มต้นเนาะโดยรุ่นเริ่มต้นของเขาราคาก็จะอยู่ที่ราวๆ6ถึง700 บาทนะครับซึ่งจริงๆ แล้วตัว Clear เนี่ยก็เป็นหูฟังใน gen ใหม่ ในปีใหม่ของรุ่นใหม่ของปี 2023 นี้ นะครับ เราก็จะมารีวิวเปรียบเทียบกันว่า หน้าตาแพ็กเกจแล้วก็ สเปคเสียงอะไรเป็นยังไงว่ากันนะครับ โอเค หูฟัง soundpeats Clear จะมีหน้าตานะครับ มาพร้อมกับกล่องกระดาษหน้าตาแบบนี้ นะครับ ซึ่งแพ็กเกจก็ดูแบบ minimal design เนาะ ด้านขวาก็จะมีบอกเลยนะครับว่ามี driver dynamic 12 มิลลิเมตรนะครับ ใช้งานได้ 40 ชั่วโมงในการเล่นรวมเคสชาร์จเนาะ แล้วก็มีสำหรับมีไมค์คู่นะสำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ มีบอกชัดเจนเลยว่ารุ่นนี้มีไมค์ตัดเสียงรบกวนเนาะ เป็นไมค์คู่นะครับผม แล้วก็สเปคของชัดๆของ soundpeats ก็คือตัวนี้อ่ะเป็นรุ่นใหม่แล้ว เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะครับผม ในการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ในการชาร์จ 1 ครั้งจะใช้งานได้ที่ 7 ชั่วโมงนะครับ โดยที่ใช้งานได้ถึง 40 ชั่วโมง จากการชาร์จก็แสดงว่า 1 รอบได้ 7 ชั่วโมง 40 ชั่วโมงก็ เคสจะชาร์จได้อีกประมาณ 4 รอบครึ่งเกือบ 5 รอบเนาะ ก็จะรวมๆแล้วประมาณ 40 ชั่วโมง พูดง่ายๆตีซะว่าเคสเนี่ยตัวเคสเนี่ยสามารถใช้ได้อีกประมาณ 4 รอบนะครับ ส่วนตัวหูฟังใช้ได้การ 7 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มีบอกสเปคแบตว่าตัว earbud มีหูฟังที่ 38 มิลลิแอมแล้วก็ในส่วนของตัวเคสชาร์จเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 400 มิลลิแอมเนาะ มีบอกระยะว่าทำการของสัญญาณสูงสุดที่ 10 เมตรนะครับผม ก็มีบอกสเปคกัน อย่างชัดเจนคร่าวๆตรงนี้เนาะ นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Hear Your Imagination ก็เป็นในส่วนของพวกสโลแกนของ soundpeats เขานะครับ ทีนี้เรามาเปิดกล่องดูว่ามันจะได้อะไรบ้างเนาะ ตัวนี้ก็จะมีหน้าตาแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษ minimal design มีคู่มือการใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งก็ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าการใช้งานก็เหมือนกับหูฟังรุ่นทั่วๆไปนะครับ เรามาแกะดูกันนะครับ ก็จะมีโลโก้ มีmanual นะครับ บอกวิธีการใช้งาน ซึ่งการใช้งานมันไม่ได้ยากหรอกครับ ตัวนี้จะรองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเนาะ คู่มือที่ได้มาเนี่ย เปิดดูพร้อมกันเลยจะไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าในส่วนของวิธีการใช้งานเพิ่มเสียงลดเสียงมันก็ง่ายๆนะครับมีบอกชัดเจนนะครับว่าลดเสียงก็คือ แตะด้านซ้ายนะครับ right button นะครับ ตรงฝั่งนี้นะฮะแตะหนึ่งครั้งจะเป็นลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงก็ จะเป็นแตะด้านขวานะฮะมีบอกชัดเจนเลยเนาะ ในการเลื่อน next track ก็กดที่ด้านขวาค้างนะครับ ในการกด previous track หรือว่าย้อนกลับก็เป็นกดข้างซ้ายค้าง 1.5 วินะฮะ มีdouble tap ในการ ตอบสายนะครับในการรับสายหรือว่าในการวางสายนะครับ ในการวางสายก็กดซ้ายนะครับ กดฝั่ง กดปุ่ม button ค้างไว้ข้างไหนก็ได้นะครับ Switch between two call ก็คือสลับสายก็ให้กด ที่ button อีกประมาณ 1.5 วิเหมือนกันเนาะมีบอกชัดเจนเลยนะครับ Enter pairing mode ก็คือให้กดปุ่มไหนค้างไว้ก็ได้นะครับ 6 วินาทีเป็นการเปิด on นะครับ Active Voice Assistant เรียกปุ่ม Assistant ก็ แตะ 3 ครั้งนะครับ เข้า game mode ก็แตะ 3 ครั้งนะครับ ในฝั่งซ้ายนะครับ นะAssistant แตะ 3 ครั้งด้านขวา นี่ 1 2 3 ด้านขวาจะเป็นเรียก Google Assistant หรือ Siri แตะด้านซ้าย 3 ครั้งจะเป็น Gaming Mode นะครับ Play Pause ก็แตะ 1 ครั้งนะครับ Power on Power off มีบอกตามนี้ ก็วิธีการใช้งานมันจะคล้ายๆกับ บลูทูธทั่วๆไปนะครับ ผมอาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ เพราะว่าจริงๆ แล้วรุ่นนี้มันรองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันด้วย ดังนั้น อยากจะให้แนะนำว่าคนที่ซื้อมาเนี่ยใช้งานผ่านแอปรับรองว่าจะสะดวกสบายกว่านะครับในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าให้ดูกันคร่าวๆก่อนว่าเปิดกล่องมาเจออะไรบ้าง แล้วมีวิธีการใช้งานอย่างไรเนาะอ่ะอันนี้เป็น manual อันนี้มีหูฟังนะครับ แล้วก็ใต้นี้จะมีในส่วนของจุกหูฟังมาให้ ไหมนะครับนี่ นะครับ ก็ตรงนี้จะมีสายชาร์จเป็น Type C นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีในส่วนของตัวจุกหูฟังมาให้แถมให้ 2 ชุดอีก 2 ไซส์อ่ะเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเรามาแกะกล่องให้ดูหมดเลยว่ามันแถมอะไรมาบ้าง ซึ่ง อุปกรณ์ที่แถมแพ็กเกจต่างๆ ผมมองว่ามันก็คือเป็นค่ามาตรฐานของหูฟังใน rate ประมาณเนี้ย คือ1,000 บาทได้มาประมาณนี้ก็ถือว่าหรูหราใช้ได้ แต่ถามว่าหรูหราที่สุดดีที่สุดไหม มันก็แล้วแต่มุมมองคน แต่ตัวนี้ก็ทำมาได้สมราคานะครับ กับค่าตัวของเขานะครับผมก็ให้ดูกันแล้วเนาะว่าได้อะไรมาบ้าง ทีนี้สุดท้ายเรามาเข้าสู่โหมดการใช้งานกันเลย ว่าตัว soundpeats Clear เนี่ย วิธีการใช้งานนะครับ ใช้งานกันยังไง นะครับ รุ่นนี้เป็นบลูทูธรุ่นใหม่ละ ตัวนี้นะครับจะเน้นเอามาใช้งานกับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เนาะชื่อแอปที่เอามาใช้งานด้วยก็คือจะชื่อแอป Soundpeats นี่นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ SOUNDPEATS นะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ทำเปิดแอปขึ้นมาแล้วเราก็เปิดบลูทูธนะครับ เมื่อเราทำการเปิดบลูทูธเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอหน้านี้ นะครับ ก่อนที่จะหยิบหูฟังออกมาเราโหลดแอปอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะเพราะว่าตัวนี้มันสำคัญนะครับ มันสำคัญ ที่จะให้เริ่มต้นใช้งานพูดจริง มันจะมีหน้าล็อกอินกับ Register สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานผ่านแอปนี้มาก่อนให้กด Regis วิธี Regis ก็ง่ายมากนะครับ ใส่อีเมลใส่ password เนาะแล้วก็ไอตัว Verifying Form เนี่ยกดเป็น Other ก็ได้ Verification Code เนี่ยส่วนใหญ่มันจะส่งไปที่อีเมลเห็นไหมครับ นะครับเมื่อเราได้อีเมลเราลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเราสมัคร Gmail ทั่ว ๆ ไปนั่นแหละนะครับ เมื่อเราทำการเสร็จ เรียบร้อยแล้วเราก็กดหน้าล็อกอินล็อกอินเข้าไปในหน้าตัวนี้ นะครับ ในการใช้งานครั้งแรกอ่ะมันจะมีให้allow apply for permission นะครับ ให้อนุญาตในส่วนของการแจ้งเตือนในส่วนอะไร เราก็กดในส่วนของการอนุญาตไปนี่ครับ เราก็อนุญาตให้สิทธิ์เท่าที่เราต้องการจะให้อะเนาะผมก็จะให้ไปให้โทรศัพท์ไปนะครับ ให้ตำแหน่งไปนะครับ กล้องถ่ายรูปไม่ให้ก็ได้ เราก็แล้วแต่เราอะว่าเราต้องการแค่ไหนนะครับ ผมก็ allow permission ไปนะครับ นี่ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วก็ back กลับมาทีนี้มันก็จะ welcome to use soundpeats เนาะเพื่อมัน welcome เสร็จปุ๊บ เปิดบลูทูธเสร็จปั๊บ หยิบข้างใดข้างหนึ่งออกมาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ทีนี้มันบลูทูธมันก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับ นี่ที่ชื่อ soundpeats Clear ทีนี้เราก็กดจับคู่ซะปุ๊บเนี่ยเมื่อทำการจับคู่แล้วมันจะขึ้น connect เห็นไหมเชื่อมต่อเรียบร้อยนะแล้วเราก็ดึงอีกข้างหนึ่งมาใช้ แล้วเราก็ปิดเคสนะครับ ตัวเคสแต่จะเป็นเคสพลาสติกใสนะครับ หน้าตาก็ดูดีกว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ย ผมมองว่ามันก็ดูกระชับนะ แต่พลาสติกเนื้อมันก็ไม่ได้แน่นไม่ได้ดูดีเท่ากับตัวพี่แพงกว่าที่ขายสมัยก่อนนะอย่างตัวนี้พลาสติกเนื้อมันจะดูทนทานกว่าตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกใสเน้นแฟชั่นมากกว่านะครับเอาเปรียบเทียบกันถ้าอย่างตัวแม็กเนี่ยตัวแม็กมันหนากว่าใช้มา2-3 ปีบุกตะลุยอะไรเงี้ยมีแบบรู้สึกว่าเนื้อพลาสติกของตัว Clear เนี่ยมันจะบางกว่า เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะทำการเจอนะครับขึ้นนี่หน้าแรกนะครับจะมีบอกสถานะแบตเตอรี่เห็นไหมซ้ายขวามีบอกนะครับ ในตุ่มตัวแรกเนี่ยเราจะมีกดแถบข้างบนเนี่ยเห็นไหมฮะเราจะสามารถดูได้ว่าสามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้นะครับ รุ่นที่ผมได้มาตอนแรกมันจะเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเก่านะครับเขาจะแนะนำให้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ซึ่งตัวเฟิร์มแวร์มีผลมากนะ มีผลในเรื่องของการ adapt กับการใช้งานของมือถือ Android iOS ต่างๆนะครับ สามารถอัปเดตได้ ถ้าเกิดว่ามันอัปเดตได้มันจะมีแจ้งนะครับ เราก็อัปเดตผ่าน Wi-Fi ผ่านมือถืออะไรไปเนาะมีทำตามขั้นตอนนะ ทีนี้เมื่อเราเข้าสู่หน้านี้แล้วจุดสำคัญคือเรามันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมสำหรับตัวแอป ตัวแอปนี้มันก็นะครับ ก็จะดูง่ายๆเลยเนาะไม่มีอะไรที่แบบดูยุ่งยากนะครับเราจะมาดูในส่วนของล่างซ้ายเลยเห็นไหมจะเป็นในส่วนของการปรับ equalizer ตัวนี้สามารถปรับ equalizer ได้แบบ adaptive นะครับ adaptive ก็คือสามารถปรับการใช้งานนะครับ หรือจะปรับเป็น preset เองก็ได้ หรือจะปรับเป็น customize นะครับ หรือ customize ก็คือเราปรับเองเราอยากได้แบบไหนนะครับ ก็เลือกเอาเนาะตาม EQ ที่เราต้องการนะครับ ก็เลือกเอาได้ตามความต้องการนะ preset ก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าไปให้เลือกนะครับ preset ให้เลือกก็คือมันเอาตามที่SoundPEATS เขามีมาให้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Gaming Mode สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของ Disable ก็คือสามารถปิด function key ตรงผ่าแบบเพื่อเวลาเราใส่นอนใส่อะไรเงี้ย มันจะได้ไม่เด้งนะครับแบบว่าไม่เกิดการสัมผัสโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถือว่าเขาก็ออกแบบมาให้ง่ายกับการใช้งานเลยนะครับ ซึ่งตัว EQ เราก็สามารถปรับเองได้เราต้องการแบบไหนเราก็เลือกเอาแล้วกันนะครับผมสำหรับการใช้งานตัวนี้เนาะนะครับ ก็จะมี Product ต่างๆ มันจะบัน Connect เองแหละนะครับ ตัวนี้นะครับ Adaptive EQ ในส่วนตัวนี้ผมจะใช้แบบ Adaptive เอา เพราะว่ามันจะเป็นการในพูดของเสียง ที่มันได้มานะครับ ทีนี้เราก็อยู่ในการใช้งานเนาะอย่างที่ผมบอกเพิ่มเสียงก็แตะตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแตะเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ในการเพิ่ม volume นะครับ ในก่อนครับลบเสียงก็แตะตรงนี้นะครับ function key จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ <coughs> การใช้งานต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันก็ advance นะครับทันสมัยกว่ารุ่นเก่าอย่าง SoundPEAts Max ที่ผมเคยใช้มาสมัยก่อน SoundPEAts Max นี่ก็เปิดตัวมาแพงกว่านะ ตอนนั้นเคยซื้อมา 890 นะครับ ตัว Max เนี่ยมันจะถูกกว่าตัว Clear เนี่ยจะถูกกว่า Max 100ในรุ่นที่เปิดตัวมา แต่ในปัจจุบัน Clear ก็จะแพงกว่า101เพราะว่า Max มันรุ่นเก่ากว่าเนาะทีนี้ <coughs> เรามาลองดูหน้าตาของหูฟังนะผมบอกได้เลยว่าในการใช้งานตัวนี้มันออกแบบมาดีไซน์มาค่อนข้างสวยใส่อย่างเงี้ยมีหลายสีเนาะสีดำสีขาวอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ผมซื้อมาเนี่ยก็สีเป็นสีน้ำเงินม่วงๆเนาะทีเนี้ยไอตัวสีน้ำเงินเนี้ย ผมผ่านการใช้งานมา2อาทิตย์แล้วนะครับ ก็อยากจะบอกเล่ากันนะครับว่าตัวเนี้ยมันใส่สบายมากเป็น earbud ที่ออกแบบมากึ่งกับ in-ear นะครับในขณะที่ Max เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับขนาดของไซส์มันจะใหญ่กว่าตัวหูฟังก้ามจะใหญ่เวลาเราใส่ฟังใส่อะไรเงี้ยความสบายในการใส่เนี่ยตัวนี้จะใส่สบายกว่านะครับให้ความรู้สึกเป็นลูกครึ่งลูกผสมนะครับระหว่าง in-ear กับ earbud นะครับก็คือเป็นลูกครึ่งนะครับเป็นลูกผสมระหว่างไอ้สองตัวนี้ นะครับซึ่งในการใช้งานจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่ามันใส่สบายมากนะครับดังนั้นบอกเล่าประสบการณ์การใช้งานเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยคือว่าตัวหูฟังตัวนี้เน้นสวมใส่สบายแล้วก็ ในการใช้งานก็คือมันไม่ค่อยเกะกะหูแล้วก็ใส่ไปนานๆรู้สึกไม่เจ็บหูสำหรับคนที่ไม่ชอบ in-ear แต่อยากได้หูฟังที่ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีกว่า earbud เนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับอ่ะในขั้นต่อไปที่เราจะทดสอบก็คือผมจะบอกเล่าในส่วนของเนื้อเสียงการใช้งานแล้วกันนะครับ SoundPEAts Clear เนี่ย ถ้าเทียบกับ in-ear นะครับหูฟังแบบสอดหูโดยทั่วไปถ้าเทียบกับพวก rate ประมาณเนี้ยหลักร้อยทุกด้วยกันเนี่ยอย่างเช่น Monster Air มาพวกนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ ที่เป็น in-ear ด้วยกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่า SoundPEAts Clear เนี่ยจะให้เสียงที่มีเบส สู้ Max ไม่ได้นะครับเบสตัวนี้จะตูมตามกว่าแต่จะให้เนื้อเสียงที่เคลียร์สมชื่อก็คือจะให้เสียงที่ใสนะครับในย่านเสียงแหลมเสียงกลางเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ผ่านมากเลยเต็ม10ผมให้สัก 8-9 คะแนนได้เลยคือเหมือนมันดีมากๆเลยนะครับการแยกชิ้นเครื่องดนตรีก็ถือว่าดีมากๆนี่คือจุดเด่นของเขาใครอยากได้หูฟัง in-ear ที่เสียงแหลมเสียงใสดีนะครับตัวนี้จะดีกว่า SoundPEats Max ที่ผมเคยใช้นะครับตัวนี้ตัว Clear ก็จะให้เนื้อเสียงที่ค่อนข้างที่จะคมโฟกัสดีกว่าMonster XKT 02 ที่มีราคาถูกกว่านะครับเรียกได้ว่าตัวนี้ถ้าใน rate ราคาต่ำพันน่ะจะให้เสียงกลางเสียง สูงที่ใสชัดคมโฟกัสดีกว่า in-ear ทั่วไปนะครับในส่วนของย่านเบสผมบอกแล้วว่าเบสก็กระชับมาดีมีเป็นลูกๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้สู้เท่ากับหูฟังที่เน้นเบสโดยตรงอย่างเช่น Soundcore R50 หรือ A20 พวกนั้นเบสมันจะพุ่งกระฉูดมันจะแบบมันดูแบบ dynamic หนักแน่นกว่า ตัวนี้ถ้าเบสผมให้สัก 7 คะแนนนะครับ เบสก็ไม่ได้หนักมากสำหรับ SoundPEAts Clear อันนี้พูดกันตรงๆ เสียงกลางการแยกชิ้นดนตรีผมให้ 8.59 แต่ตัวนี้เสียงเบสผมให้ 7 แต่ก็มีความกระชับฟังสนุก แต่ว่าความกระชับตัวนี้ก็ไม่ได้หนีจาก Monster XKT02 ที่มีราคาถูกกว่ากันครึ่งๆได้นะครับสักเท่าไหร่ อันนี้ก็พูดเนื้อเสียงในงบประมาณที่เราจ่ายไปนะครับผมก็ในเรื่องเสียงมันก็จะประมาณนี้ก็คือถ้าใครต้องการเสียงที่มีมิติคมชัด แยกชิ้นดนตรีดีเอามาฟังแกะเพลงได้ มีเบสที่กระชับเป็นลูกๆ เน้นฟังสนุกเน้นในการฟังที่แบบ คือ เอาเป็นว่ามันเป็นหูฟังที่ high-end อะในระดับหนึ่งอะก็คือมันดีกว่าหูฟัง200-300ที่เราซื้อในทั่วตลาดแบบไม่ต้องเทียบกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะเด่นด้านการโฟกัสชิ้นดนตรีนะครับ ในเด่นของการเสียงกลางเสียงร้องที่มันมีมิติที่ดีขึ้นกว่าในระดับหูฟังที่มันต่ำกว่า 500 ใน step หนึ่งแต่เบสไม่ได้หนักแน่นอะไรนักหนาขนาดนั้นนะครับ ก็เล่าให้ฟังตามนี้แล้วกันเนาะก็คงจะได้ข้อสรุปแล้วแหละว่าเนื้อเสียงมันดีแค่ไหน ผมบอกได้เลยว่า ตัวนี้อ่ะประทับใจที่สุดเลย เท่าที่ซื้อมาถ้า 3 อันนี้นะ นะครับ ที่ใช้อยู่เนี่ยใน rate ประมาณไม่ถึงพันเนี่ยชอบตัวไหนที่สุดก็ต้องชอบ Clear ที่สุดนะครับ แต่ถ้าเอาฟังสนุกอ่ะ เพราะตัวนี้มันเน้นเบสเน้นอะไร แต่ว่าพอมันเป็นรุ่นเก่ากว่าเนาะ 5.0 แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่า Clear มันให้ความอรรถรสที่ครบครันกว่า ไอ้ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีแต่โฟกัสชิ้นดนตรีจะสู้ Clear ไม่ได้นะครับผม อ่ะ อันนี้พูดในส่วนของเนื้อเสียง แต่ในส่วนของ volume ความดังนะ ด้วยความที่มันทำออกมาเป็นแบบว่ากึ่งกึ่ง earbud กับ in-ear เนาะ ผมบอกเลยเลยว่า volume ตัวนี้มันจะดังได้แค่ เต็มเนี้ยไอ้นี่เต็ม100จะได้เท่ากับไอ้นี่ประมาณ 90%เท่านั้นนะครับ ความดัง จะสู้ in-ear ที่มัน แบบยัดเข้าไปเต็มๆไม่ได้นะครับ เรียกได้ว่า คือถ้าเราจะฟังเพลงดังเท่ากันอ่ะ อันนี้ต้องปรับสุด ไอ้นี่ปรับแค่ 85 ไอ้นี่อาจจะปรับแค่ 80 นะครับ อันนี้คือความจริงเนาะ ในส่วนของ volume ผมเต็ม 10 ในงบประมาณผมมาให้แค่ 8 ดังนั้นให้รู้กันเนาะว่ามันมีข้อแตกต่างยังไงนะครับ ดังนั้นคนที่ฟังเพลงดังๆ ฟังเพลงอัดๆเนี่ยมันอาจจะไม่สะใจเท่ากับหูฟัง in-ear ที่มันเป็นแบบ ออกแบบมาแบบได้แบบมีก้านยาวหรือว่ามีอะไรยัดหูได้ดีกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ volume ที่มันจะเบากว่าใน 2 ตัวนี้ แต่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็มันก็ถือว่าพอฟังรู้เรื่อง ถ้าเราฟังในห้องหรือว่าฟังขับรถเนี่ยไอ้พวกนี้อาจจะปรับ 60 70 ใช่ไหมไอ้นี่ก็จะปรับ 80 90 นั่นคือข้อสรุปที่ผมบอกให้ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไร แต่ว่าให้พูดฟังว่าระดับเสียงมันประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปสุดท้ายก็คือในเรื่องของไมโครโฟน ตัวนี้ไมค์ดีไหม ผมบอกเลยว่า ถ้าเทียบกันนะครับ3รุ่นนี้ตัวนี้ไมค์ Clear เนี่ยไมค์เป็นรุ่นใหม่กว่าไมค์ตัวนี้ทำได้ดีกว่าไมค์ของ Soundpeats Max ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆเคยลองใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันตัดเสียงรบกวนได้อย่างชัดเจนเวลาเราไปคุยข้างนอกฝนตกอะไรเงี้ยมันจะไม่มีเสียงซ่าเข้ามามันจะแบบตัดเน้นโฟกัสเสียงเราได้ดีอันนี้คือใช้งานได้จริงถ้าตัวนี้เต็ม10ผมให้9ตัวนี้ผมให้ 8.5 ส่วนตัวนี้อาจจะให้ได้สัก7นะครับก็คือตัวนี้ไมค์ตัดเสียงเราดีแต่ว่ามันไม่ค่อยตัดเสียงรบกวนดังนั้นให้รู้เลยว่าไมค์ก็เป็นจุดเด่นของ Soundpeats Clear นะครับ อ่ะสรุปแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่7ชั่วโมงใช้งานได้เต็มไหมบอกเลยว่าตรงนี้ตรงสเปคทุกอย่างนะครับผมเคยใช้งานแบบต่อเนื่องนั่งรถประมาณ 8-9 ชั่วโมงตัวนี้ใช้งานผ่านเลยในการชาร์จ1ครั้ง ไม่เสียหายเลยคือเรียกว่า เวลาเราเดินทางไปกลับที่ทำงานวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงเนี่ยชาร์จต่อ1รอบไปเพียงพอสำหรับการทั้งเดินทางไปและกลับแน่นอนนะครับดังนั้นการใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่า แบตอึดจริงนะครับผมสู้ถามว่าสู้ Soundpeats Max ได้ไหมบอกเลยว่าตัวนี้สู้ Soundpeats Max ได้นะครับแล้วก็สู้ไอ้นี่ได้ไหมบอกเลยว่าแบตจะอึดกว่า Monster ตัวนี้สักตัว Soundpeats Max จะใช้ได้เยอะกว่าประมาณ1ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำSoundpeats Clear นะครับเรียกได้ว่าแบตอึดจริงแล้วกันอันนี้เรื่องแบตผมให้9คะแนนนะครับไมค์ให้9นะครับเรื่องการแยกชิ้นดนตรีให้ 8.5 ถึง 9 เรื่องเบสให้7นะครับ สรุปสุดท้ายแล้วนะครับ Soundpeats Clear เหมาะกับใคร Soundpeats Clear เหมาะกับคนที่ต้องการหูฟังที่มีมิติเสียงที่ดีโฟกัสเสียงภาพรวม overall ดีกว่าหูฟังหลักต่ำกว่า500ภาพรวมกับอัปเกรดมาจาก Soundpeats Max ที่ต้องการหูฟังที่มันแบบแยกมีมิติคมขึ้นแต่เบส ด้อยลงถอยลงนิดนึงนะครับตัวนี้จะโอเคโดยที่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนที่ไม่ด้อยลงกว่าเดิมและมีแบตเตอรี่ที่อึดใกล้เคียงกับ Soundpeats Max อันเนี้ยคือเหมาะเลยนะครับสำหรับงบประมาณเท่านี้ถามว่าคู่แข่งรุ่นอื่นๆสู้ได้ไหมในงบประมาณนี้ผมก็บอกตรงๆว่า Soundpeats Clear เนี่ยมีจุดเด่นของเขาเลยถ้าเทียบกับพวก Soundcore พวก Soundcore มันก็จะให้มิติเบสที่ลึกกว่าแน่นกว่าเนาะแต่ว่าสำหรับตัว Soundpeats Clear เนี่ยเขาจะจูนมาให้ตรงกลางๆแบบดีเกือบทุกด้าน นะครับแต่ด้านที่เด่นจริงๆคือ ฟังสนุก เบสพอใช้ได้ไมค์โคตรชัดแล้วแบตอย่างอึดนะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากผู้ใช้งานแล้วกันว่ารุ่นนี้ดีไหมในงบต่ำกว่าพันผมบอกเลยว่า เอาเป็นว่า ในบรรดาทั้งหมดที่มีตอนนี้นะครับ ไม่ได้เห่อของนะแต่ในงบพัน ในระดับคนฟังเพลงแบบผม ผมเลือก Soundpeats Clear เป็น คู่หูประจำในวันนี้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าใหม่กว่าดีกว่านะแต่ผมพูดได้เลยว่าภาพรวมถ้าเป็นเกรดเขาอาจจะไม่ถึงขั้น A บวกหรือว่าได้เกรดได้ A บวกในทุกด้านนะครับเต็ม100เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถึงแบบเป็นคนที่ได้คะแนน90กว่าแต่ถ้าเกิดตีโดยค่าเฉลี่ยทั้งหมดเป็นคนที่ได้เกรด A ประมาณ80 82 83คะแนนเนี่ยตัวนี้ถือว่าสอบผ่านนะครับในขณะไอ้พวกนี้มันจะมีจุดอ่อนจุดอะไรที่มันไปทางไหนไปสักทางหนึ่งเสียนะครับตัวนี้มันก็ทำได้ดีในระดับสมราคามันแต่ถ้าเทียบกับต่ำพันผมเลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมแนะนำมากๆคือซื้อมาคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็ บอกเล่าประสบการณ์การใช้งานเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องรู้ใจไอทีให้ผมหน่อยนะครับ เราจะเติบโตไปด้วยกันพบกับสาระไอทีรีวิว สินค้าไอทีมือถือคอมพิวเตอร์ทุกอย่าง ทุกๆ 1-2 สัปดาห์ สวัสดีครับ